มาแล้วจ้า
หลังแห้งค่ะ
ลืมใจบอก
หลังอัน
จังหวะ
ถนนหลังศูนย์ราชการครึ่งแอล
นี่เขา
เติมเราไปนี่
เป็นเย็นๆไหมจ๊ะ
เดี๋ยวจะ
ข้าวแหละอ๋อโอเค
มีข้าวเหรอ
มีแซ่บด้วย
ก็กินข้าวอยู่นี่แต่ว่าก็ไม่เท่าไหร่
ให้ไปสั่งไว้รอไหมจ๊ะ จะได้กินเลยไม่ต้องรอ
มีอะไร
ไปหมุนไหม
ที่เป็นร้านอาหารนะบอสอยากทานอะไร
เดี๋ยวให้แม่บุญไปดูอะไรเป็นแซ่บสั่งรถเดี๋ยวเบล
หนึ่งสองสาม
สวัสดีนะครับ พี่น้องมือนีเขาพามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ กับไม่ได้ยินเสียงบอก
ได้ยิน นี่ไม่ใส่บุนี่
ได้ยินเสียงแต่เสียงอาจจะหมุนนิดนึง
สิว่าไปซื้อไม่ติ
ไม่ตัวนี้ ไม่หลานเขานี่ไม่ประจำตัวของเขาแล้ว
นี่ลองไปเอาเข้าขึ้น
แล้วผมมีชุดหนึ่งแต่ว่ามันต้องใส่ขา
เขาจะไปสั่งอะไรกินรอสิไปไหมเราจะไหลแป๊บเดียวเดี๋ยวกบกินมาคลายคลิป
พี่เดี๋ยวกินข้าว
เดี๋ยวพาไปดูนะครับพี่น้องบรรยากาศวันที่ 9อันนี้เตรียมงานล่วงหน้า3วันนะครับ เตรียมงานล่วงหน้า3มือนะครับ เตรียมงานล่วงหน้า3วัน งานใหญ่มากนะครับ คนมาน่าจะเยอะมากเพราะว่าเราแต่ว่าคนที่มาคือเฉพาะคนที่โดนเรียนเชิญนะครับ
ใช่โดนเรียนเชิญ
เฉพาะคนโดนเรียนเชิญละกะที่และไม่ที่ไม่ได้เรียนเชิญก็ลงทะเบียนเข้ามา FC อยากเข้ามาร่วมก็ลงทะเบียนเข้ามา FC ประมาณ 80 คนที่แบบว่าบินมาจากต่างประเทศ มาจากยุโรปนะครับ มาจากยุโรปมาจากเท่าไหร่เนี่ย
คนดู1,900บังมาแล้ว บังมาแล้ว
อันนี้ทางเข้านะครับ ทางเข้าทางเข้าล้างสารใหม่ล้างสารใหม่แบบ แต่เป็นธีมสีม่วงนะปีนี้เป็นธีมสีม่วง ปีก่อนเป็นสีอะไร
สีแดง
ปีก่อนสีแดง แต่ว่าปีนี้สีม่วงนะครับผม
แมน
เปลี่ยนปังม่วงไทยตัวเนี่ย
เปลี่ยนทุกปีนะครับ
เปลี่ยนทุกปี แจ็คเบอร์เบอร์พี่น้องเตรียมงานของหนาสามมืออาหารการกินเราก็บอกแล้วว่ามันจะมีโซน VIP กับโซน FC โซนแฟนคลับนี่พี่น้องโซนแฟนคลับก็จะเป็นลงคือลงทะเบียนเข้ามาเอ้ยลงรายชื่อเข้ามา 80 คนนะครับ แขก VIP กับ 80 ทีมงานกับลอยประมาณ 200 กว่าคนนะครับ
เยอะมาก
ใช่อันนี้แค่เป็นจิ๋วๆยังไม่ติด
อันนี้แมงกะพรุน
แมงกะพรุนม่วงขนาดแมงกะพรุนยังม่วงเลยอ่ะ
เออ
เราต้องทาปากสีม่วงไหมว่ามันจะสวัสดีครับ
เธอเตียงหนังม่วงหมดเลยย้อมผมด้วยเด้อ
ขอข้อหนึ่งแชร์ได้ไหมครับ กับงานวันเกิดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ปีที่สอง
ใช่ครับ
งานวันเกิดปีสองหุ้ย
3,500แล้ว อุ้ย
งานวันเกิดปีสอง
อุ้ยที่นี่ไม่ได้ใช้พรมแดงนะ ใช้พรม
ผมสีม่วง เป็นสีของชาวคนดี เอาไปก่อนแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ผมใครที่อยากรับชมและสวดผมก็มีกลุ่มปิดครับ พี่ๆในวงการมาเยอะนะครับ ผมนุ่นธิดาพร เนทกาแฟนะนุ่นพี่ดิวธีรพัฒน์พี่เออนุชาเราฟาปิ้นอะไรก็มา พวกพี่โอ้ยเฮียหน่อยอีสานเฮียหน่อยมาทำไอดอล
เบสคำสิง
เบสคำสิง
แมน
โอ้ย
อันนี้เบอร์ใหญ่
เบอร์ใหญ่แล้วก็ใครอีกที่ฉันลงอีกเยอะอยู่นะ
เยอะอยู่ <laughs> นับประถวนละ
เออ เบสทองเบสทองอันนี้เป็นทางเดินเข้ามาในงานถ้าอยากมาในงานพี่ดอกเป็น
ปึ๊บคุณนะ
เวที
เพื่ออลังการมาก
วันที่9นี้นะครับผมอินฟูมาหลายนักร้องมาหลายที่สำคัญน่ะเรามีการแสดงแบบเยอะแยะมากมายหมดนะครับ ปีนี้ เป็นปีที่แบบว่าปีที่2ปีก่อนอะจัดอยู่อีกที่หนึ่งแต่ปีนี้เราอยากอยู่ห้องแอร์แต่มันเย็นมันซุ่มเซือน ทั้งเรามี การถ่ายทอดสดด้วยอันนี้เวทีดูสิ หันไป
ปาด
ถ้าไปอีกไม่อยู่คนไม่เห็น เขียวตัดม่วงตัดขาวสวยมาก
เขียวตัดม่วงแมน
บรรยากาศเย็น แอร์หลายตู้เย็น
เขียวตัดม่วงตัดดำ
ไม่หนาวเลย
ใช่
เดี๋ยวพัดเปิดแล้วเย็น
ตอนนี้เขาเปิดพัดลมอยู่ เขาจัดสถานที่อยู่ ถ้าเราเปลี่ยนอันเปลี่ยนผายได้เป็นสีม่วงไหม
มันหนาวผมม่วง
จะเบอร์มากเลยนะ
น้ำจะม่วงเนี่ย อันนี้เป็นโซนที่เป็นแบ่งสองโซนนะครับเรามีโซน VIP ถ้า VIP ก็เป็นโซนศิลปินที่เราเชิญมานะครับนักร้องยูทูบบอกยูทูบเบอร์อินฟอร์อินฟูพี่น้อง ใครอยากร่วม Enjoy รับชมความสนุกนะครับผมมีขายบัตรกลุ่มปิดที่เพจค่ายโตเกียวมิวสิก EP ที่ 48 Happy Birthday ผู้รักฟินแลนด์บางสีพี่น้องบางสีอันนี้เป็นมุมอะไรมุม backdrop
แมน มุม backdrop ถ่ายรูปฟ้าไม่กงพร้อม
มันมีคนโชว์เนี่ยในนี้จะมีโชว์เขาจะเต้นอยู่ในนี้
เหรอ
มีคนเต้นอยู่ในนี้
ถ่ายรูปสร้างรายได้
เป็น น้องเบนหรือเปล่า
นะ
เบนหรือเปล่ามาเต้นเลย
อีปอกอีปอก งดให้อาหาร
เขาจะมีมายากล
อ๋
เขาทำขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยแบบเป็นตาข่าย
อ อืม
สวยแล้วก็มุมอาหารถ้าเป็น VIP จะมีคนเสิร์ฟ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบลงทะเบียนก็เป็นบุฟเฟ่
ตักเองแล้วก็กินตามอิ่มเลยนะครับ
FC ที่มา ร่วมงาน ไม่มีค่าใช้จ่ายนี่ ลงทะเบียนเข้ามาฟรีหมดเลยเราเลี้ยงให้ฟรีเครื่องดื่มที่เรายาปลาปิ้งกินพี่เบิร์ดเพราะว่าเขาไม่ได้เก็บตังค์เพราะว่าเขาถือว่าเขาเลี้ยง
ฟรี
FC
บอสบิ๊กเลี้ยงวันเกิด FC นะครับใครอยากมาเด้อ
ใช่ ที่เขาลงทะเบียนมาเท่านั้นเอง
แมนครับต้องลงทะเบียนเท่านั้น
อันนี้เป็นโซนอาหารนะครับโซนอาหารนี่เชฟของเราอยู่นี่นี่เชฟของเรา
นี่ครับ
เชฟกระทะเหล็กเว้ย
กระทะหลุด
กระทะหลุดบ่
กระดานหลุดครับ
เชฟกระทะห้าง
จะมีเป็นบุฟเฟ่กับเป็นโต๊ะจีนนะคะของ VIP นะ
บุฟเฟ่และโต๊ะจีนโต๊ะจีนก็คือ่
ใช
อาหารไทยนั่นแหละ อันนี้เป็นโซนอาหารของโซนแบบว่าเดินตักกินเลยไม่ซีคนไหนหิวข้าวอยากนั่งกินนู่นนี่นั่นก็ตักกินได้เลยนะครับพี่น้อง เพราะว่า แขกในงานมันจะมีเป็นสองเพศแขกที่เป็นศิลปินนักร้องนักแสดงกับแขกแฟนคลับแฟนคลับก็จะเป็นเดินทางตักใจตามใจฉันกินแบบ ไม่อั้นตามใจฉันนะครับพี่น้องสวัสดีครับ
แม่เป็นเจ้าของ
อ๋อ
อยากถ่ายรูปพอดี
มา
FC ก็เยอะ
มา
ช่วงหมอก็จะตามกัน
ให้น้องไปตัดให้
หาทางแม่
แม่เป็นเจ้าของรีสอร์ทนะครับ
เดี๋ยวแม่จะโฆษณาให้
หนึ่งสองสามป้าสวยมากครับยิ้ม เลิศป้า
เดี๋ยวจะลงให้นะ โอ้ยสุดยอดเจ๋งมากวันนั้นก็มาให้กำลังใจอยู่มาครั้งแรก
ตอนนั้น EP 1ใช่ไหม
ก็มา
ปีหนึ่งแล้วแม่ก็ปีหนึ่ง
ดีกว่า
ตัวว่าครบละปีหนึ่ง
มาเลยมาเลย
ลง
ยัง
วิ่งมาแล้วเนี่ย
เข้าตรงไหนตอนนี้สวยข้างในตรงไหน
เลิศมากสวยมาก
ไปกินอะไรรอกันไหม ขอเวลา2 นาที
เนียนอันนี้ยังเพิ่งเห็นในนี้
แล้วก็อีกคลิปนึง
เนียนว่าคือคาเฟ่มันเห็นเบอร์เรา
ว่ากัน
ลงทะเบียนตอนนี้ทันไหมคะลงทะเบียนยังไงคะ
อุ้ยเต็มแล้ว
เต็มแล้วใช่ไหม
เต็มแล้ว เต็มแล้วจริง
เพราะเขาประกาศหลายหมื่นแล้วนี่
เนียนใช่ไหม
ๆรับ70 คนแต่มันเกินมา10เป็น80
อืม
จริงๆแล้วนะ FC มา80แต่ว่าไอ้70แต่ว่ารับเกิน
10 คน
ไป10รับเกินไป10บอส สบาย
เป็นบังเป็นบัง
สบาย
นี่สวยมาก
อันนี้คือยังไม่เสร็จ
ใช่
โกกิมีชุด
อลังการ
แล้วก็มีโชว์พิเศษ อุ้ย
ชุดธานอส
ว่าสิบอกแล้วเขาจะโทรบอกว่าอย่าฝากบอกบอสด้วยว่าสันก็บอกไปแล้วแล้วบอกว่าเป็นโชว์พิเศษได้ไหม
โชว์
ไปซุ่มซ้อมมาแล้วนี่
จริงเหรอ
ใช่ซุ่มซ้อมมา
อุ้ยอย่าบอกนะว่า
จริงไม่ได้จบการนะนี่มีโชว์พิเศษกับทีมโตเกียวแต่ว่าไม่บอกแล้วว่าโชว์อะไร
FC ที่มาที่เรา
โอเค
ลงทะเบียนเข้ามาน่ะผมน่ะเลี้ยงอาหารฟรี
บอแม่
เลี้ยงอาหารฟรีเครื่องดื่มเหล้ายาปลาปิ้ง FC กินฟรีไปเลยฟรีหมด แต่ว่าซื้อบัตรช่วยหน่อย129 บาท
งานวันนี้งบเท่าไหร่คะ
ก็ดูจากที่ข้างนอกเขาทาสีไปหมดเลยสีดงสีดำมี งบไม่เยอะ
ประมาณ300,000
อยากออกแบบนี้คือโอ้โหให้หยุดตัวอะไรเลยให้บัตรรอ
โทรศัพท์ก็เป็นสีม่วงแล้วเหรอ
ใช่
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
แล้วไปทาเล็บ
เดี๋ยวย้อมผมสีม่วง
ผมสีม่วงมาดิ
เดี๋ยวย้อมผมสีม่วงตามอยู่
ว่างานวันเกิดพี่บิ๊กปีนี้ทำให้ทุกคนเครียดมากพี่นัตตี้พี่เบนเครียดไหมเรื่องชุด
ที่เตรียมโชว์มาแล้ว
ถ้าแต่คิดว่าชุดสีม่วงสีม่วงเนี่ยคือพวกคิดถามว่าลูกน้องแต่ละคนเบิ้งนี่เบิ้งนี่เบิ้งไอ้แบบนี้
แล้วคนหน้าต่างสีใส่สีม่วงไหม
มันจะเป็น
แต่หนากระม่วงแล้วเป็นบ่
โอ้
พี่นิกกี้มาออกงานกับบอสครั้งแรกอ่ะ
งานยากความนี้
มันเป็นแนวออก
เนี่ย
ใช่ครับ
แล้วโกนหนวดพร้อมดิแล้วหยัดมาเปะ
ย่านว่าครับเดี๋ยวเพื่อน
มันออกแนวแฟนตาซีออกแนวแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร
เอามาซื้อโกกีสีชมพูใครก็คิดยากเที่ยงแล้ว เขาโกกีสีชมพูแม่นบอกของแม่
ทีมโกกี
ทีมมันเกิดมัน
ทีมมันเกิด
เขาก็กินสีชมพูตอนวันเกิดแต่ว่าบอสก็เลยเป็นสีม่วงแต่วันเกิดก็กี่ปีนี้จะเป็นสีอะไรรู้ไหม
สีอะไร
สีเขียวด้วย
สีส้ม
คืออยู่สีสมคืออยู่
สีแครอท
แครอท
โอ้ยใส่ชุดแครอทไปเลย
เอาสิ
ไม่เดินใช่ไหม
พรมม่วงด้วยนะ
ฮะ
พรมม่วงมันพรมแดง
โกกิกล้าสีส้มก็กล้าใส่นะ
ได้
ไปหาสุดบอกมังคุดมาใส่
ยาวยาวสี
คือเต็มหรือยังหน้างานเต็มหรือยัง
เต็ม
มาเต็มหมดแล้วเนาะ
เต็มแล้วจ้า
แล้วคนที่อยากมาทำไงไม่ได้มาแล้ว
ก็ลงทะเบียนไม่ทันแล้วมันเต็มแล้วแมนลงทะเบียนรับ80คนเอ้ยรับ70คนแต่เกินมา10
ไม่ได้ลงทะเบียนตรงให้หนูไหม
มีอันแขก VIP ค่ะ
ตรงไหน
ไม่ต้องลงทะเบียนก็ได้เนาะ
นั่งนอกเนาะ
<laughs>
นั่งนั่ง
ไม่ต้องลงทะเบียนก็ได้นะครับ
แล้วมันเข้างานตรงนี้ใช่ไหมพี่นัท
เข้างานเดินเข้ามาจากตรงนู้น
ปกติปี
เดินอ้อมข้างหลังมา
เข้างานตรงนี้เนาะ
แมนแต่เขาใหญ่ใหญ่มอง
เวทีอยู่ฝั่งนี้
แล้วต้องเดินพรมม่วงเข้ามา
ก็คือเข้างานตรงนี้แทนแล้วก็มาตรงนี้
ใช่
โซนตรงนี้เป็น
แล้วเราก็จะมาเจอ
เป็นโต๊ะนั่งหรือว่าเป็นอะไร
อาหารเอาอาหาร
มีปาร์ตี้เหรออ๋อมีปาร์ตี้เป็นอะไรไปเนาะ
อาหารอะไรสด
สวยอยู่นะ
อากาศดีมาก
เราจะเมากันไหมนี่
เราจะเมาอยู่นิดนึง เพราะว่าเราฉลองโอ้ยข้อนทั้งเที่ย
เราเมาเยอะไม่ได้ เพราะว่าวันต่อไปเรามีงานใหญ่
ว่างแล้ว
วางแล้ว
ฮะ
ว่างแล้วครับพี่
อุดรนะ
พี่พนักงานใหม่ครับว่างแล้วครับ
เอาไม่ได้ไอ้นี่แล้วเหรอครับ
ใช่ว่างแล้วครับพี่พนักงานใหม่พี่เช็คคิวด้วยครับ
ใส่ชุดมังคุด
ผมยังไม่ได้เข้าอันนั้นนะครับผมยังไม่ได้เข้ากับเพื่อน
เอาบอกโกกีน่ารักจัง วันนี้โกกีมีอะไรมาให้บอสดูด้วยนะ
ไม่ไปดูอ่ะ รอบอสก่อน
อย่าเพิ่งบอสบอกว่าจะเอาอีกอันหนึ่งคนละอันกับอันนี้
หมายถึงว่าจะ
ถ่ายอีกอันหนึ่งใช่
ก็อะไรไปด้วยไม่ได้หรอ
ไม่
มันจะซ้ำกัน
ยังไม่ขึ้น ไม่ได้ระดับนี้พี่
น้ำตาลหายทันไหม
พี่นัทก็ต้องไปขับให้หนูนะโหมดสปอร์ตสนุกมาก
หรอ
ผู้หญิงอีเหลียง
พุ่งมาครับ บุ้ย
อีเหลียงไม่ใจไว้แล้วอีเหลียง
อย่ามาผสมอีเหมือนเด้อ
เบน
ไปเบิ่งดี
บอก
เบน
มันเยอะมาแห้ง
ๆไม่ได้เรียกชื่อนะไม่ได้เรียกชื่อนะพูดอะไร
เบลลี่
ฟ้าจะมาแห้งตัวอีเหลียง
มึงว่าอันนั้น
มันเร็วเลย
มึงว่าอันนั้นแห้งสุดหรอบอกท่านแห้งสุดด้วยน่ะ
ไปอีเหลียงเนาะ
พี่นัทพี่ต้องมาลองขับรถ
ฟ้าหัวใจสีม่วงฟ้าเต็มเลย
จริงเหรอ
ใช่ให้กำลังใจนะครับ
ให้กำลังใจพี่บิ๊กหน่อยนะ แบบว่าวันเกิดปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งก้าวปีที่เป็นปีที่สองไหม
ปีที่สอง
ปีที่สอง
ปีที่สองของเราการมาอยู่ขอนแก่นของเรา
การมาอยู่ขอนแก่นของการเออก็เรียน
อ้าวเขาอยู่ด้วยกัน2 ปีแล้วนี่
แต่ไม่หนีพวกพูดกัน มาเป็นกำลังใจให้
มาเป็นกำลังใจให้
เพราะว่าบางคนที่ไม่ได้มา เนาะแต่ว่าโต๊ะมันเต็มแล้วหรือนั่งงานมาไม่ได้อะไรเงี้ยก็ซื้อบัตรกลุ่มปิดเนาะให้กำลังใจ
แมนครับ
ทุกคนที่มาที่นี่ได้เห็นบรรยากาศงานมีกิจกรรมมีนู่นมีนี่อะไรเงี้ยมันเป็นวันเกิดที่มากกว่าวันเกิดจริงๆเพราะว่ามีโชว์มีการมาปาร์ตี้สังสรรค์กันมาร่วมจอยร่วมสนุกร่วมอวยพรวันเกิด
มี แขกรับเชิญเยอะมากเลยนะ
ร่วมแสดงความยินดีจริงๆอ่ะซื้อบัตรหนึ่งใบเนาะ129 บาทก็เป็นเหมือนเป็นการให้ของขวัญวันเกิดที่มีมูลค่าสูงมากๆแล้วแหละเพราะว่าบัตรหนึ่งใบก็รวมๆกันแล้วมันก็เป็นหลายร้อยใบหลายพันใบเนาะก็เป็นการต่อยอดให้กับทีมงานเพราะว่ารายได้ตรงนี้จากที่พี่บิ๊กได้มาเนี่ยก็เอาไปต่อยอดเป็นหยังเป็นรถเป็นออฟฟิศสำนักงานเป็นทุกอย่างเพื่อน้องๆทีมงานโตเกียวมิวสิกทุกคน จากรายได้ตรงนี้ที่ตอนที่มันกลุ่มปิดเนาะ ตอนนั้นก็ได้กำไรมาก็ไปซื้อรถตู้ใช่ไหม
ใช
ล่าสุดก็ไปทำออฟฟิศให้น้องๆทำสตูซ้อมนู่นนี่นั่นถ้าอาณาจักรโตเกียวเสร็จพี่นัทที่มาจะเป็นยังไง
่ ใหญ่มาก
ก็จะใหญ่มาก
เขาก็มี
บอลเป็นยังก็ไปโดนที่ห้องน้ำนะ
ของเขาอยู่หันแล้ว ไม่รู้มันเป็นรักเบิ้ง
เอาอีตาไง
เออไปโดนฮะ ยังกินอีกหรออะไรต่าง
กิน
นึกว่าผอมแล้วจะไม่กินแล้ว
มาแล้ว
มี อะไรบอก มีอันแขกรับเชิญหลายคนพร้อม
ใช่แต่ว่าทั้งนี้นั้นก็คืออยากจะบอกทุกคนว่าซื้อบัตรได้129 บาทก็เป็นของขวัญวันเกิดแล้วเนาะ
น้อง
ถือว่า FC ให้ของขวัญวันเกิด
ใช่ ไม่ต้องให้อะไรเยอะหรอกให้229 บาทก็พอ5,000 ใบ 6,000 ใบก็ว่าไป
129 บาทถ้า10,000 ใบล่ะก็เป็นของขวัญวันเกิดอยู่นะ
ก็รถบัสไง
ใช่ครับ
นะ
ก็เป็นรถบัสใหม่
ปีนี้ขอ
โอ้ยพอดีเนี่ย
ปีนี้ขอของขวัญวันเกิดเป็นบัตรคนละหนึ่งใบก็เพียงพอแล้วไม่ต้องเอาของแบบแพงๆมาให้หรอก
ใช่ จริงๆ
โอ้ยว่าเป็นคนให้เยอะแล้ว
มาจริงๆ
ปีนี้ที่เขามีคนอาจจะเซอร์ไพรส์อะไรเยอะอยู่นะแบบ
อาจารย์เขาซื้อบัตรเบน
ต้องซื้อบัตรดีกว่า
เออ
50 บาท
มันก็จะมีอะไรเซอร์ไพรส์บอลไม่ใช่หรอ เป็นของดี
บอสคะปีนี้สีม่วงปีหน้าสีอะไรสีส้มเหรอเป็นแครอทเหรอ เป็นสีทุกปีเลย
ปีหน้าจะเป็นสี นั่นแหละเราคิดก่อน
ของขวัญวันเกิดบอลเห็นประท่าน
แต่ว่าจริงๆแล้วปีนี้งานใหญ่
ลูกน้องแต่ว่าลูกน้องเนี่ยนะ
ปีนี้ เนกาแฟบอกว่าโอ้ยผมไม่เคยใช้สีม่วงผู้ใดเนาะสั่งนั่งโพด
โอ้ คืนยาก
มีแต่คนขึ้นยากแต่ว่าแต่ละคนก็เตรียมแผนมาเยอะอยู่นะ อยากให้น้องมารับชมเราป้างพี่น้องร่วมสนุกกับวันเกิดนะครับผมของผมปีนี้คือ
มันเป็นมากกว่าวันเกิดเนาะ มันเป็นงานอีเวนต์เลยอ่ะ
ใช่
มันเป็นงานอีเวนต์เป็นกิจกรรม
แล้วรวม influ ศิลปินมาเยอะมากนะครับมาร่วมสนุก
มีแต่ดารามางานเนี้ย
ไม่ต้องจ้างนักร้องแล้วเพราะว่า
ซุปบอแมน
ซุปมากกับคือหล่อเพศเหมือนทุกคนแล้ว
ศิลปินที่มาเนี่ยคือเป็นนักร้องหมดเลยดิร้องเพลงได้หมด
บอพ่อนักร้อง10 กว่าคนอ่ะที่ไม่ใช่ของวงเราเนี่ยไม่ของค่ายเราเนี่ยพี่ๆในวงการแบบพี่ๆเพื่อนๆอะไรเงี้ย
คนละเพลงก็เต็มแล้ว
คนละเพลงก็ก่ายแล้วพอเที่ยงคืนเขาไปเกิดนี่เพราะเขาจะก่อนลูกค้า MC ไป
โฮส
พี่ขับต่อ
เอาโฮสมานี่ด้วยไหมคะเขาถาม
โพสต์ว้ายพูดได้เลยไหมนี่แต่ว่าต้องซื้อบัตร
มีโชว์จากโค้ชพิเศษ
เป็น
ยกมาทั้งร้าน
เอาง่ายๆเอาง่ายๆฟอร์แรกอ่ะพี่บิ๊กเหมามานี่
บาด
บอสบิ๊กเหมาฟอร์แรกกินกลับไม่มีฟอร์แรกนะวันที่9ไม่มีฟอร์แรกเพราะว่าฟอร์แรกมาอยู่นี่
บอบบี้ มาอยู่นี่หมด
สี่ทุ่มให้กลับ
แต่ไม่ได้มาประมูลนะมาทำอะไรต้องไปดู
เต็ม40 คนนี่คือเต็ม
เต็มมาแม่เลย
หรือว่าใครมาก็
บริการ entertain หมดเลยทุกโต๊ะ
ไม่บอก แต่ว่าคนที่มางานก็คือ หรือว่าคนที่ซื้อบัตรก็คือบอกเลยว่า
จะรู้
เออ จะรู้
มันหลายอย่างแฮงพี่น้อง มีนางฉอกนางโชว์มาจากทะเลก็มี
ปาด
เออ รอดูเซอร์ไพรส์มาจากอ่าวใหญ่ๆ
ตอนนี้มันสิบเซอร์ไพรส์แล้ว
รอติดตามว่ามี
มาจาก
บิน
อ่าวตะวันออก
อ่าวตะวันออก ยกทะเลมาเลย เดินแห่เข้ามาตรงเส้นกลางนี่แหละ หลายอย่างแฮงพี่น้อง รอติดตาม
ครับ ถามว่าร้อนไหม
ร้อนอยู่ กูก็คิดว่ากูใส่ชุดอะไรอยู่ กูเริ่มร้อนแล้ว
แต่งชุดแบบอาบูดาบีมาก
อาบูดาบีร้อนมาก
เออ
นึกว่าจะไปดูไบ
ใช่ รอติดตามบรรยากาศที่การ์เด้นซีนนะครับ FC อยากแวะเอาข้าวเอาของขวัญมาให้ก็ได้ บางคนถามเข้ามาเนาะ
มีจุดอันโซน
กินสี
ใช่ มีจุดลงทะเบียน จุดอะไรนี้ อันนี้เป็นรูปเป็นอะไร
ป๊าด
เป็นรูปประวัติศาสตร์
ทำถึง
ตัวข้างนอก ข้างนอกก็เย็นกว่า
ข้างนอกเย็น
ข้างนอกเย็นกว่าอีหลี
เย็นสวยๆ มาก
อีหลี
ข้างนอกบรรยากาศดีมากเลย
สีโปรดเหมือนกันจ้า ชอบสีม่วง
จริงๆนะ ดูว่าเขาทำดีขนาดไหนดูสิ ข้างบนเนี่ย แต่ก่อนมันเป็นไอ้หลังคาใช่ไหม เพิ่งเอาฝามาปิด แล้วก็มีไฟย้อยเป็นลงมา อันนี้ก็พ่นสีไหม ตะกี้ก็เป็นสีขาว เอาก็พ่นของเขาไม่
เหมือนงานกาชาดเลย
โอ้ย
อยู่ว่า
โอ้ย
ให้เป็นสี โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับผม ประมาณนี้ บอกข่าวพี่น้องว่าวันที่ 9 มีไลฟ์สดกลุ่มปิด ให้รับชมรับฟังกันนะครับพี่น้อง มีกลุ่มปิดให้ดู ใครอยากดู อยากให้กำลังใจ อยากให้กำลังใจน้องบิ๊กได้ อยากโอนมาให้ โอน 1,000 2,000 ไม่ต้องโอนก็ได้ แค่ซื้อบัตรหนึ่งใบก็พอแล้ว อยากให้มาลัย 5,000 6,000 ถ้าอยากให้จริงๆ บัตรใบหนึ่งก็พอแล้ว หรืออยากให้เพิ่มก็ได้ 10 ใบ 20 ใบก็ได้ แล้วแต่ โอนมา 5,000 บัตรหนึ่งใบก็ได้ แล้วแต่ เออ บ่ว่ากัน แต่ว่าของขวัญขอเป็นบัตรหนึ่งใบจบพี่น้อง โอเคนะครับ เจอกันกับความสนุก แล้วก็ไนท์ปาร์ตี้พร้อมอาหารของกินเยอะแยะมากมายนะครับผม เบิร์ดบ่ไหวได้พี่น้อง เบิร์ดหลายอยู่ แต่ว่าเขาก็สนุกทุกปี ใหญ่ทุกปี ถ้าปีหน้าตรงนี้น่าจะไม่พอแล้วนะครับ มันจะขยับไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับ โอเค แล้วเจอกันครับ เจอกันพี่น้อง งานมื้อแลงอยู่ งานแรกอยู่ไส
หนองกรุงศรี
หนองกรุงศรีครับ
งานที่หนึ่งอยู่ที่หนองกรุงศรี กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
6 โมงเย็น อุ้ย ต้องรีบไปแล้วนี่
แม่น
งานที่กี่โมงแล้ว
บ่าย 3 ครึ่ง มีอะไรครึ่งชั่วโมงนึง
แล้วงานตอนเย็นอีกอยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมิ
โว้ย โพชัย
ครับ โพชัย โพชัย
อำเภอโพชัย
บ้านเชียงใหม่
ไปทั่วที่
บ้านเชียงใหม่
บ้านเชียงใหม่ วันนี้มีสองงานนะครับ เจอกันนะครับ
โอ้ ตายแล้วทำไมงานเยอะจัง
สวัสดีค่ะ